สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเวทีครับ หลังจากที่ตั้งเที่ยงกว่าครับ บ่าย 2 โมงน้อยๆ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นเวลาให้ทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ ได้พักผ่อนกินข้าวเว็นกันครับ เวทีใหญ่ก็แล้วเบิดแล้วครับ รอให้ประดับจักชั่วโมงหนึ่ง เราก็จะได้ลุยต่อครับ เอ้ย ทุกอย่างกำลังที่มาดีแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องจอดรถครับ อยู่ไกลเวที บ่มีไฟฟ้าใช้ครับ แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วกรุงเทพฯ บัดทีเนี่ย กรุงเทพฯ ยุงหลายครับ ยุงหลาย แล้วบัดนี้อากาศตอนกลางคืนเนี่ยฮ้อนเลยล่ะ เป็นห่วงการพักผ่อนเด้บัดทีเนี่ยเนาะ ที่พักผ่อนบ่เพียงพอก็สิเมื่อยสิเพลียเด้เนาะ ถ้าอุตส่าห์ดีใจอยู่ว่าได้นอนไกล มันได้นอนหลับสบายครับ ผัดมาพอว่าบ่มีไฟนี่ โอ้ เพลียเลยครับ อู้ ครับ หม่องจอดรถเนาะ รถตานายกำลังเข้าไปครับ สุดมุมพู้นเลย ขอบคุณนะครับ เดินสายไฟก็บ่ต่ำกว่า 300 เมตร มันเฮาบ่มีสายไฟหลายขนาดนั้นครับ เย็นย้อนบ่ล่ะ มากินข้าวแล้วติ กินข้าวแล้วติ บ่หิว โอ้ บ่แม่นไอ้ห่างท้องไว้ได้จุมื้อแลงอีกติ เหลือนิดน้อยนึง นั่นแหละ นี่ เฮ็ดหยัง โอ้ย อยากพาเฮ็ดหยังเนาะ นี่ก็ได้ พอลงเวทีใหญ่แล้วก็ครับ น้องๆ ก็ได้เฮ็ดงานกัน กินข้าวแล้วติอาหยอย อาหยอยกินข้าวยัง
พักผ่อน พักผ่อน
เบิ่งไง อันเนี้ยมีประโยชน์นะเด้อ เฮ็ดตัวมีประโยชน์นะ อยู่ในลังนั่นแหละป้าบุตร ลังนั่นแหละครับ
ผมมาแช่ไว้เมื่อคืนน่ะ ผมให้น้ำมันมาถุงนึงเมื่อคืนน่ะ
เอ้า ไอ้หมากเอามาแช่ให้เจ้าอยู่ด้วยล่ะ
ฮะ
อันถุงที่เจ้าเอาไปให้อยู่รถไหม
เอามาแช่นี่บ่
แช่นำกันนี่แหละ
มีสองถุง ผมเอามาทีหลังถุงนึง
โอ้
ถุงที่ผมบอกแล้วว่าถุงที่เจ้า ผมเอามาให้เจ้า เราแช่ให้ เอาให้เราไปต้ม
ครับ
ผมก็เอาหมดเลย
แบ่งเลยเด้อ
แต่มีถุงนึงอยู่เลยละ
ครับ ครับ
ราคาน้อยราคาน่ะ
ครับครับ
เขาจะไปถอยโทรศัพท์ใหม่อย่างเนาะ
อันไหนก่อน
เขาจะไปถอยโทรศัพท์ใหม่กันเนาะ
ไปแม่
โอ้ ป่ามาใส่ ซื้อมาแต่ตัวนี้ตัวป่าน่ะฮะ
ปลา FC เพิ่นเอามาให้ครับ FC บ้านเราด้วย FC เฮาหั่นละ ค่าเพิ่นก็เอามาให้ ก็สิได้ต้มมื้อนี้ล่ะด้วย
อย่าไว้หลายมื้อก็สิไปต้ม ยามมันเสียแล้วนะ ยามมันเสีย
ครับ
เน่างวดก่อนก็เน่ากระดูกหมูตั้งหลาย
แต่น้ำแข็งหลายยืนบ่ครับเนี่ย อยู่ได้บ่ อยู่ได้ยืนบ่
แต่พอได้อยู่
ไปได้ต้มมื้อนี้ล่ะ
ดูก่อน
ทัดขึ้นแล้วป้ายขึ้นครับ ถ้าเฮามาเฮ็ดพร้อมกันมันก็สิสวนกันพี่น้องครับ ครับ เอาทัดขึ้น เอาฉากขึ้นปั๊บก็ เฮาก็มาขึ้นไฟ มันก็บ่เกะกะกันครับ แบ่งเวลาแบ่งหน้าที่กันให้เป็นสัดเป็นส่วนครับ เอา ลา ได้เป็นรถ
เอาให้มันครบ 8 นาทียัง
ยังเลย
ยังเพจมันครบตัว
เอ้า อันนี้ครบแล้วเมีย
ครบกระดับกระป๋องตัว
นี่อย่างนางงาม ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ